สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Bad Business โอเคครับ เกมนี้เนี่ยเหมือนให้เราเนี่ยทำการต่อสู้กัน PVP สุดเดือดครับโป้งอย่างนี้ครับโป้งครับโป้งโป้งอย่างนี้ครับ นี่ครับคือวิธีเล่นของเกมนี้มีง่ายๆครับ เพียงแค่เราโป้งอย่างนี้แค่นี้แหละจบแล้วมา ขอให้เราแม่นครับ ขอแค่ให้แม่น ขอให้แม่น ผมใช้shotgun นี้ต้องแม่นนะ นัดเดียวเนี่ยจะแตกครับ แต่ว่า ถ้าเกิดนัดแรกไม่โดนก็จะตายเฮ้ย shotgun นี้ต้องแม่นนะครับ เพราะถ้าเกิดเราถึงมันเป็นอาวุธระยะใกล้แต่มันยิงนัดหนึ่งเนี่ยมันจะทำ damage แรงมากครับ แต่ว่า มันเนี่ยจะไม่เหมือนปืนกลตรงที่มันยิงรัวไม่ได้พลาดพลาดก็พลาดไป ไม่ได้รับ damage อะไรเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะพลาดอย่างนี้ มันต้องแม่นครับ ไม่งั้นเหนียว ผมมีความคล่องตัวเป็นพิเศษ โอ๊ย อุ้ย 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 หลบ หลบมึนหัวหน่อยไม่เป็นไรนะคะ โอ้ย เขาเรียกว่าเทคนิคครับในการที่จะหมุนครับ เวลาที่เราหนีศัตรูเนี่ยห้ามเดินตรงเด็ดขาดครับ ไม่งั้นรับรองเราต้องแตกกันเป็นเถ้าธุลี เออ ฮอลลี่ ถ้าเกิดเราเดินตรงเนี่ย เราแหลกกันเป็นเถ้าธุลีแน่นอนครับ เราต้องเดินแบบซิกแซกอย่างนี้ครับ กระโดดแล้วก็หมุนตัวหมุนตัวครับ เพราะว่านะ level up แล้ว ลูกซองผม มา มาสิครับ มาโอ้ย ไม่ทันวะไม่ทันวะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เขาเริ่มดันลงมาแล้วนะ ไม่ได้ต้องดันกลับคืนครับ ดัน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  ฝั่งเขาเพิ่ง เหลือแค่35แล้วฝั่งเราเหลือตั้งเยอะ ชนะอย่างแน่นอน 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 โว้ย ยิงไปหลายนัดทำไมมันไม่ตายวะ shotgun เอา shotgun เป่าหน้าไปตั้งหลายนัด เปียวเปียวเดี๋ยวเดี๋ยว เราโดนดันแล้วเนี่ย เราเริ่มดันกับเขาคืนบ้างครับ เฮ้ย เอ้ย บางทีก็นัดเดียวจอด บางทีมันก็แบบยิงกี่นัด กี่นัดก็ไม่ตายสักที สักที สักที เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน อู้อู้ อู้ อุ้ย อุ้ย อาฮ่า มันเอามีดไล่จ้วงอย่างเงี้ย โคตรโหดเลย โอเคครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมา โอ้โห เฮ้ยเราโดนดันแล้วอ่ะทำไมดันเร็วจังอะ เฮ้ยแต่ฝั่งเขาเหลือ7แล้วครับฝั่งเราแบบ ชนะแล้วแหละ easy easy ครับ เขาตายได้อีก5 ครั้งครับฝั่งเขาอะ easy มาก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 โอ้ victory royale โหผมจัดการไปได้20ครับโอ้โหมีคนนึงจัดการไปตั้ง60โอ้โห ตายผมตายไป8เขาตายไป6ผมเอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ปืนเดี๋ยวผมลองใช้ปืนกลบ้างครับ แบบอะไรเอ่ย แบบน่าสนุกครับ ไป โอ้ย เอ้ยผมว่าลองใช้ปืนนี้เลยมันรัวดิ เห็นคนใช้แล้วฆ่าได้ไวมากเลย ปืนนี้ต้องอาศัยความแม่นเหมือนกันครับ เพราะปืน เรียบร้อย เก็บมาหมด เก็บฐานตัวเองด้วย defense defense อุ๊ย ไป ขึ้นรถตู้ โอเคครับ easy ว่ะ อุ๊ย เกือบไม่รอด อุ๊ย เรียบร้อยเก็บมา เรียบร้อย easy เก็บด้วยครับ เดี๋ยวไม่ได้แต้ม อุ๊ย โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ไหนวะ เขาอยู่ไหนวะเนี่ย ตาย ตาย อุ๊ย อุ๊ยสวยละ โอเค มันต้องใช้สมาธินิดหน่อยนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวนะ อุ๊ย โอเค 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 มันมาก บอกเลย ใครที่ชอบเกมยิงปืนนี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อยู่ไปทางด้านนู้นใช่ไหม เรียบร้อย อุ๊ย ผมรู้สึกว่าผมชอบอาวุธนี้มากเลย เดี๋ยวรอ โอเค โอ้ย บอกจังวะ อุ๊ย เรียบร้อย คิดจะสอยหลังเหรอน้อง โอ้ย ทำไมไอ้ทำไมวะเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ Holy shit ผมว่าผมได้เป็น MVP แน่ๆเลย ดูจากลักษณะแล้ว เอาเหรอ เอาเหรอ ผมตายเพิ่งไปแค่2 ครั้งเอง แถมยังฆ่าไปตั้งเยอะ โอ้ my god โอ้ my god โอเคครับ เดี๋ยว เราต้องนี้ก่อนครับ ไม่มีศัตรูให้ฆ่าเลย อุ๊ย รีบขึ้นมาก่อนเลย ผมว่าเราอยู่แต่ในเรือไม่ได้แล้ว ไม่งั้นไม่มีอะไรทำแน่ ไม่งั้นเราไม่ได้ทำอะไรแน่เลย ไป ลงไปโบกเซ ลาก่อน ไหนอยู่ไหนอีกอยู่นี่ โย่ ตายครับ ผมรู้สึกผมจุกบนเรือเก่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะไม่ลงจากเรือครับ ผมได้คติสอนใจแล้ว ผมจะไม่ลงจากเรือ วิ่ง วิ่งไปพี่ตูน วิ่งไปพี่ตูน พี่ตูนเขาวิ่งกัน เอ้ย ไป อุ้ย นี่ เจอ ดีมากเพื่อน เก็บไป เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย ข้างหลัง อุ้ยอุ้ย โอ้โห โหดเกินว่ะเพื่อน โหดเกินโหดเกิน โหดเกิน อุ้ย โอ้ my god โหดขนาดไหนเนี่ย โหดมากเลยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะฮู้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  ฮู้ ไหนอยู่ไหน โอ้ย มันแอบอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยถ้าเกิดผมไม่ได้อยู่บนเรือผมว่ากระจอกเลย พอผมไม่ได้อยู่บนเรือแล้วผมรู้สึกว่าผมตัวเองกระจอกขึ้นกว่า 100% ครับ เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ จัดการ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 เก็บให้หมดเลย เราต้องรีบกลับเข้าไปบนเรือครับ ไม่งั้นเรากระจอกมากครับ เร็ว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 รีบกลับบนเรือ เราก็กลับมาบนเรือเรียบร้อยแล้วครับ อุ๊ย โอ๊ย เรียบร้อย แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งสวยไปสวย เดี๋ยวไหน โอ๊ยโอ้โหย โถ่ย ปรับได้ไหม เฮ้ยอยากปรับหน่อยอะปรับให้มันมีแบบ เก็บเสียงเลยอย่างเงี้ยโอ้โหราคาแพงมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ สักวันหนึ่งเราจะมีตังค์ซื้อครับ <laughs> ฮ่าโคตรเท่เลย อุ้ย อุ้ย ตกไปตรงนี้ยังไงเอ้าตกสุดเลย ไม่ได้ผมต้องอยู่บนเรือ ผมต้องจะจูเก่ง เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อย แตกหนึ่ง ไปไหนวะ ฮึบ ฮู้ ดีมากเพื่อน อุ้ย อยู่ไหน มันอยู่ไหน ฝ่ายเราเสียเปรียบอยู่ เราจะปล่อยให้ฝ่ายเราเสียเปรียบอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ นะ ฝ่ายเรายังเสียเปรียบอยู่เลย ทำไม Why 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 8 คนแล้ว ไม่นะเราจะแพ้อย่างนั้นหรือ ไม่ ผมไม่ยอม ผมไม่แพ้หรอก ผมจะต้องไม่แพ้ ปัดแท้ มันอยู่ไหน วาย มาแล้วลุยแล้วลุยแล้วไม่อยู่แล้ว เร็วๆ รีบจัดการครับเอ้ย โอ้ยเราตายได้ไงอย่าตายมันเหลือแค่3 คนเองเพื่อนอย่าตายเพื่อนรักษาชีวิตเพื่อน รีบเอามันให้ลงก่อนที่เราจะตายกันหมดเพื่อน yes yes มันอีก2เราอีก2อย่าตายนะเพื่อน อีกแค่2เราจะแพ้แล้วเพื่อนแล้วเก็บเก็บเก็บอีกหนึ่งอีกหนึ่งมา ทำไมกัน อะไรวะเนี่ย ไป บวกต่อครับทะลวงมันให้หยุดยั้ง ฮู้ ฮู้ฮู้อุ้ย ต้องลงเลย ไม่ไหวก็อย่าสู้ครับ ไม่ฝ่ายอย่าฝืน โห เสียงดังมากเลย โอเค โอเคครับโอเคครับ เราก็แบบยิงปุ้งปังปังปังปุ้งปิงอุ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ รู้สึก แผลมากเลย ไม่วิ่งครับผมจะไม่วิ่งผมรู้สึกเหนื่อยมากกับการที่เมื่อกี้เราพยายามแทบตาย โอ้ my god ตาย ตายหมด ว้าวตายหมดเลย ว้าว โอ้โคตรเหยเลยไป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  เดี๋ยวทีมก็แพ้ เราจะไม่ทำให้ทีมแพ้ เพื่อทีม แมวแมวแมว โอ้ อุ๊ยนี่ เรียบร้อย ยิงแบบเฮ้ยๆครับไม่ต้องวิ่งครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เอ้า What ดีมากเพื่อนไปไป โอเค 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 อยู่ไหนจ๊ะ มาให้จริง เรียบร้อย แตกหนึ่ง สามพี่สาม เรียบร้อย แตกหนึ่งสามพี่สาม ยิงอะไรวะน่ะ อุ้ยทำไมมันแม่นจังวะ แม่งแม่นมากเลย เรียบร้อยอุ้ย โอ้ยผมเกลียดไอ้นี่ เหนื่อยมากเลย อุ้ย ไปอึ๊บ อุ้ย ไอ้นี่อีกแล้ว มาแล้วครับ ฮะ easy โอเค โอเค โอเคครับ ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยกับการที่จะต้องมา ตายซ้ำจากเมื่อกี้พยายามจะตายก็แพ้ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ให้ผมมีกลับมามีแรงสู้ๆด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เหนื่อยมากเลย พยายามแทบตายยังแพ้ สำหรับวันนี้ผมตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ